นะคะมาดูภาพ กันนิดหนึ่งนะคะสุนทรภู่นี่แหละให้เห็นว่าจำลองให้เห็นว่าท่านนั่งวาดนั่งแต่งนั่งคิดละคร นี่เป็นนิทานนะลูกเป็นนิทานเรื่องราวที่ทำให้เด็กๆเนี่ยติดตามแล้วก็ชวนที่จะให้ เห็นคุณค่าเขาบอกว่าพระอภัยมณีเนี่ยเป็นวรรณคดีที่เกิดขึ้นจากจินตนาการของกวีผู้แต่งหรือผู้รจนานั่นเอง นะคะ แล้วก็ได้นำนิทาน มาเป็นชาดกมาเป็นเรื่องราวนะคะ ข้อมูลของเรื่องที่ทำให้สุนทรภู่เกิดจินตนาการนำมาผูกเป็นเรื่องขึ้นนั้น ท่านผู้รู้สันนิษฐานว่าไว้หลายทางว่านะคะ ไม่ได้แต่งเรื่องโดยเดาเอาเองตามอำเภอใจแต่มีข้อมูลมาจากเรื่องอาหรับราตรี นะคะซึ่ง อ่านจากเรื่องของที่อื่นแล้วก็มาแต่งเป็นเรื่องราวให้เห็นว่านะคะจะเห็นว่าพระอภัยมณีพบนางละเวงในสนามรบแล้วก็รักกันอย่างเงี้ย คราวนี้เรามาฟังเรื่องราวนะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะทั้งปลายทางและก็ต้นทางและเดี๋ยวสุดท้ายคุณครูจะให้เด็กๆนั้นลงสรุปว่าประวัติของท่านสุนทรภู่มีอะไรมีผลงานสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้จะให้ฟังในเรื่องตอนสุดสาครตามหาพระบิดาและเข้าเมืองผีดิบ นะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังนิดหนึ่งเรื่องพระอภัยมณีเป็นนิทานคำกรอนนะคะพระศรีสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่เป็นผู้แต่ง พระอภัยมณีเป็นนิทานคำกรอนที่มีเนื้อเรื่องสนุก นิทานคำกลอนที่มีเรื่องราวสนุกสนานเป็นกลอนไพเราะสอดแทรกคุณธรรมที่เป็นคติสอนใจนะคะมีเรื่องย่อว่า มีเมือง มีชื่อเมืองว่าเมืองรัตนา เมืองคุณครูหรือเปล่าเนี่ยทำไมชื่อเหมือนคุณครูนะ ท้าวสุทัศน์เจ้าเมืองรัตนาและนางประทุมเกสรพระมเหสี มีโอรสสององค์ชื่อพระอภัยมณีและก็ศรีสุวรรณ เมื่อโอรสทั้งสองเจริญเติบโตก็ได้ลาพระบิดาและก็พระมารดาไปเรียนวิชาเพื่อปกครองบ้านเมืองนะคะ พระอภัยมณีเลือกเรียนวิชาเป่าปีเห็นไหมมีพี่น้องสองคนคนโตชื่อพระอภัยมณีเขาเรียกว่าพระโอรสเพราะเป็นลูกของกษัตริย์นะคะ น้อง ก็เรียกว่าพระอนุชาก็คือพระศรีสุวรรณนะคะคนที่หนึ่งชื่อพระอภัยมณีคนที่สองชื่อศรีสุวรรณเป็นพระโอรสทั้งคู่ พระอภัยมณีเลือกเรียนวิชาเป่าปี โอ้เด็กๆก็โอ้ลูกกษัตริย์ทำไมต้องเรียนมาเรียนวิชาเป่าปีส่วนศรีสุวรรณเลือกเรียนวิชากระบี่กระบองรู้จักกระบี่กระบองไหมเคยเห็นไหม เหมือนกับเป็นการป้องกันตัวไงกระบี่กระบองเนี่ย เมื่อโอรสทั้งสองเรียนวิชาจบแล้วก็กลับบ้านเมือง กลับมาเมืองรัตนานะคะ ท้าวสุทัศน์โกรธมากที่โอรสเรียนวิชาที่ไม่เกี่ยวกับการปกครองประเทศเลย จึงตำหนิต่อหน้าเหล่าเสนาอำมาตย์ว่าไปเรียนวิชาอะไรมาเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย แล้วจะปกครองบ้านเมืองอย่างไรเห็นไหม พระบิดาว่า พระอภัยมณีกับศรีสุวรรณรู้สึกอับอายต่อหน้า อะไรอะเสมาอำมาตย์ทั้งหลายก็รู้สึกอับอายเพราะว่าโตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม ก็เลย น้อยใจ ก็เลยออกจากเมืองทั้งสองคนก็เลยไม่อยู่ในเมืองแล้วเดินทางออกจาก เมืองรัตนาเพื่อที่จะไปหา ทางอยู่กินเอาข้างหน้าระหว่างทาง ก็ไปพบกับ ได้พบกับพราหมณ์สามคนชื่อว่าวิเชียร ชื่อวิเชียรคนที่หนึ่งคนที่สองชื่อโมราคนที่สามชื่อสานนท์ ทุกคนได้แสดงวิชาที่ตนเรียนมานะสามคนนี้เขาก็เรียนวิชาของเขามา พระอภัยมณีก็ได้แสดง วิชาของตนเองได้เป่าปี่ให้ฟัง พราหมณ์ทั้ง จริงๆแล้วพราหมณ์วิเชียรเนี่ยเขาเรียนเรื่องเรียกลมเรียกฝน นะคะก็จะเป็นไงล่ะเขาเรียกว่ามีเวทมนต์ พระอภัยมณีเป่าปี ทุกคนก็บอกว่าเมื่อเรามาเจอกันเนี่ยต่างคนต่างก็ไม่รู้จักกันแต่เพื่อมาเจอพราหมณ์ทั้งสามเนี่ยก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วท่านทั้งสองละเรียนอะไรมาพระอภัยมณีบอกว่าเรียนเป่าปีศรีสุวรรณบอกว่าเรียนกระบี่กระบองอ้าวถ้างั้นได้แสดงให้ดูหน่อยพระอภัยมณีก็เลยเป่าปีให้พราหมณ์ทั้งสามแล้วก็ศรีสุวรรณได้ฟังเพลงปีในที่สุดปีนี้ก็ทำไง ปีนี้ก็ทำให้เคลิ้มบรรดาที่คนที่ฟังเนี่ยเคลิ้มจนหลับหมดเลยเหลือแต่พระอภัยมณีนั่งเป่าปีอยู่องค์เดียว ขณะนั้นนางผีเสื้อสมุทรกำลังออกหากินนางได้ยินเสียงปีก็เที่ยวตามหาเสียงนั้น จนได้พบพระอภัยมณีก็เกิดความรัก ตอนนี้นางยักษ์ผีเสื้อสมุทร เกิดความรักในพระอภัยมณีที่เห็นหน้าตาหล่อเหลา ฟังเสียงเป่าปีก็เป็นไง ชวนให้หลงไหลนัก ผีเสื้อสมุทรก็เลยอุ้มพระอภัยมณีไปไว้ที่ถ้ำที่เกาะกลางสมุทร ตอนนั้นพระอภัยมณีเห็นยักษ์ก็ตกใจสลบเลยนะคะ สลบไปนาง ผีเสื้อสมุทรก็เลยอุ้มพระอภัยมณีไปไว้ที่ถ้ำ เกาะแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่อยู่ของนางผีเสื้อสมุทรนะคะ เมื่อไปถึง ซึ่งอยู่กลางมหาสมุทรเลยนะเกาะเนี้ย นางก็ได้เปล่งกายเป็นหญิงสาวเพราะว่า เดี๋ยวพระอภัยมณีตกใจเพราะยักษ์นั้นตัวใหญ่ดูสิมนุษย์กับ ยักษ์เป็นไงคนละไซส์กันเลย คนละหุ่นกันเลยใช่ไหมร่างกายใหญ่โตมโหฬารกับมนุษย์ตัวเล็กๆซึ่งเป็นอาหารของเจ้า ผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณี ก็เลยต้องอยู่ในถ้ำนี้กับนางผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีรู้นะว่านางนะไม่ใช่เป็นคนเป็นยักษ์แต่ก็ต้องจำใจอยู่เพราะออกจากถ้ำไม่ได้เพราะนางปิดปากถ้ำไม่หมดเลยพระอภัยมณีไม่สามารถจะออกจากถ้ำได้นะคะ พระอภัยมณีอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรจนมีโอรสองค์หนึ่งชื่อสินสมุทร ตอนนี้อยู่ด้วยกันนานหลายปีจนกระทั่งมีลูกหนึ่งคนชื่อว่าสินสมุทร สินสมุทรก็เป็นลูกที่มีลูกของระหว่างยักษ์กับคน สินสมุทรก็หน้าตาดีหล่อเหลาแต่ว่ามีพละกำลังมหาศาลเหมือนยักษ์สามารถที่จะ ยกอะไรของหนักๆได้หรือมีแรงที่จะต่อสู้กับสัตว์ร้ายต่างๆได้นะคะ วันหนึ่งนางผีเสื้อสมุทรออกไปหากิน สินสมุทรได้หนีออกไปเที่ยวนอกถ้ำ แล้วก็ไปจับเอานางเงือกสองผัวเมียมาให้พระอภัยมณีก็คือให้พ่อ นะคะ พระอภัยมณีก็เลยเล่าเรื่องให้ พ่อเงือกและก็แม่เงือกเนี่ยฟังเงือกทั้งสองก็จึงอาสาพาพระอภัยมณีและก็สินสมุทรนี่หนี นะคะแต่ ก่อนจะหนีก็ต้องวางแผนก่อนใช่ไหม สินสมุทรก็วางแผนว่าให้แม่เนี่ยออกไปหากิน ตัวเองก็จะอยู่กับพ่อ ในถ้ำ พอวางแผนกันเสร็จเรียบร้อย พระอภัยมณีก็เลยให้นาง ให้พ่อเงือกกับแม่เงือกเนี่ย พาหนี นะคะ เงือกทั้งสองก็เลยพาพระอภัยมณีและสินสมุทรหนีต่อมา นางผีเสื้อสมุทรมาดูภาพต่อนะคะมาดูภาพต่อนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็ไปออกไปหากินเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับพอกลับมาถึงถ้ำ ก็แปลกใจว่าทำไมถ้ำเปิดออกไปได้ก็รู้แล้วว่า สินสมุทรพาพ่อเนี่ยหนี นะคะนางผีเสื้อสมุทรก็เลยตามมา แล้วก็เลย มาตามมาทัน เมื่อมาทัน ก็จับนางเงือก กับพ่อเงือกพ่อเงือกกับแม่เงือกเนี่ยกินเสีย ในที่สุดสองสามีภรรยาพ่อเงือกแม่เงือกก็ ตายเพราะนางยักษ์จับกิน นางเงือกผู้เป็นลูกสาวคราวนี้มีลูกสาวนะมีลูกสาว ของเงือกเนี่ย พาพระอภัยมณีหนีต่อไป จนกระทั่งถึงเกาะแก้วพิสดาร มาถึงเกาะแก้วพิสดารก็มีพระฤาษีที่อยู่เกาะแก้วพิสดารเนี่ยได้ช่วยไว้ ทำให้ทุกคนปลอดภัยทั้งสินสมุทรทั้ง พระอภัยมณีและก็ทั้งนางเงือกนะคะก็ปลอดภัยในที่สุด อยู่มาอยู่เกาะแก้วพิสดารนี้อยู่ได้ไม่เท่าไหร่พระอภัยมณีก็ได้เมียอีกแล้ว ได้นางเงือกเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันนั้นท้าวศิลราชผู้ครองเมืองผลึกพาพระธิดาชื่อนางสุวรรณมาลีอันนี้กล่าวถึงอีกเมืองหนึ่ง นะคะ เมืองผลึกมีพระธิดาสวยชื่อพระนางสุวรรณมาลี นางสุวรรณมาลีเนี่ยเป็นคู่มั่นของ ท้าวอุสเลน แต่พ่อเนี่ยพาพระธิดาเนี่ยออกมาเที่ยวชมทะเลจนถึงเกาะแก้วพิสดารพระอภัยมณีและสินสมุทรก็ขอโดยสารเรือ คราวนี้ เห็นเรือมาก็เลยขอโดยสารไปยังเมืองของตนด้วยตอนนี้พระอภัยมณีอยากจะกลับไปเมืองรัตนาแล้วคิดถึงพ่อคิดถึงแม่แล้วแต่ก็ได้ลูกมาแล้วตอนนี้พาลูกไปด้วยนะคะ พระอภัยมณี ก็ได้ลานางเงือกซึ่งตอนนั้นนางเงือกท้องได้3 เดือน ท้องได้แค่3 เดือนพระอภัยมณีก็ไปแล้วไปกับเรือของ นางสุวรรณมาลีนะคะ นางผีเสื้อสมุทรรู้ข่าวว่าพระอภัยมณีโดยสารมากับเรือสำเภาจึงออกติดตาม ทำให้เกิดพายุปั่นป่วนจนเรือสำเภาแตกเห็นไหมเรือที่พระอภัยมณีนั่งมาทั้งเรือทั้งลำนั้นแตกอีกแล้ว ท้าวศิลราชจมน้ำสิ้นพระชนก็คือพ่อของ พระบิดาของพระนางสุวรรณมาลีก็จมน้ำตายนั่นเองนะคะสินสมุทรก็เลยพานางสุวรรณมาลีเนี่ย คราวนี้มีภาพ เขาเล่าเป็นตอนๆนะคะลูก สุวรรณมาลีว่ายน้ำไปถึงเกาะแห่งหนึ่งพบกับโจรสลัด จึงขอโดยสารเรือกลับบ้านเมืองส่วนพระอภัยมณีว่ายน้ำหนีนางผีเสื้อสมุทรไปถึงเกาะหนึ่งแยกกันแล้วสินสมุทรพานางสุวรรณมาลีหนีไปเจอกับโจรสลัด สินสมุทรก็เลยฆ่าโจรสลัดตายก็เลยพาสุวรรณมาลีไปเมืองสุวรรณของ เมืองผลึกนะคะส่วนพระอภัยมณีกับสินสมุทรแยกทางกันแล้วเพราะว่านางเงือกไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรเนี่ยตามพระอภัยมณีจนทันนะคะ พระอภัยมณีว่ายน้ำหนีนางผีเสื้อสมุทรไปอีกเกาะหนึ่ง ในที่สุดพระอภัยมณีก็เลยเป่าปี การเรียนเป่าปีเนี่ยมีทั้ง ให้เคลิบเคลิ้มให้มีความรู้สึกว่าจะขาดใจตายก็ได้นะคะเพลงเป่าปีเนี่ยมีหลายประเภทดังนั้นพระอภัยมณีก็เลยเลือกบทที่เป่าแล้วนางผีเสื้อสมุทร ได้ยินแล้วก็เลยขาดใจตายอยู่ในกลาง มหาสมุทรนั่นแหละนะคะ ฝ่ายนางเงือกอาศัยอยู่บนเกาะแก้วพิสดารได้คลอดลูกชายชื่อ สุดสาครคราวนี้นางเงือกคลอดลูกแล้ว ชื่อสุดสาคร พระฤาษีเลี้ยงสุดสาครจนอายุได้3 ขวบ วันหนึ่งสุดสาครเที่ยวเล่นไปพบม้านิลมังกรม้านิลมังกรเนี่ยอยู่ที่เกาะแห่งนี้นะคะ อ้าวมาดูภาพต่อนะคุณครูเล่าตามภาพไปด้วยเด็กๆต้องฟังแล้วก็จินตนาการไปด้วยนะคะ สุดสาครไปเจอกับม้านิลมังกร แต่ว่าจับม้านิลมังกรไม่ได้เพราะม้านิลมังกรเนี่ยมีแรงมหาศาลสุดสาครเพิ่งอายุแค่3 ขวบเองว่ายน้ำเก่งเพราะมีแม่เป็นเงือกใช่ไหมสุดสาครก็ว่ายน้ำเก่ง พระฤาษีจึงเสกหวายให้สุดสาครจับม้านิลมังกรไว้เป็นพาหนะเพื่อติดตามหาพระบิดาพระฤาษีก็ได้เล่าเรื่องราวของพระอภัยมณีให้สุดสาครฟังเพราะว่าพระอภัยมณีไปตั้งแต่สุดสาครอยู่ในท้องแม่ได้กี่เดือนนะ 3 เดือนเองยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยนะคะนางเงือกกับตอนนี้ฉากนางเงือก กับลูกกำลังล่ำลากันเพราะนางเงือกไปไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารอย่างนี้สุดสาครก็ขี่ม้านิลมังกรไปตามหาพระบิดานะคะ คราวนี้แหละที่ไปเจอใครล่ะไปเจอใครที่เอาม้านิลมังกรไว้แล้วก็ขโมย ชีเปลือยใช่เปล่า นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ม้านิลมังกรกับ ลาพระเจ้าตาแล้วนะคะ นางเงือกกับลูกก็ได้ล่ำลากันแล้วตอนนี้สุดสาครก็ขี่ม้านิลมังกรออกจากเกาะแก้วพิสดารแม่กับพระเจ้าตาก็ยังอยู่ที่เกาะแห่งนี้นะคะสุดสาครก็เดินทาง คุณครูเล่าจากรูปก็แล้วกันนะตอนนี้เวลาเราจะหมดแล้วนะคะในที่สุดสุดสาครก็ขี่ม้านิลมังกรไปเพื่อตามหาพระบิดา แล้วก็ พระเจ้าตาก็เลยมอบอะไรแล้ว มอบกระดิ่งวิเศษกับไม้เท้าให้กับสุดสาครเพื่อให้สุดสาครใช้ป้องกันตัวแล้วก็เดินทางตามหาพระอภัยมณีให้ได้ นะคะ จริงหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวอีกมากมายที่เกิดขึ้นกับสุดสาคร ตอนจบเนี้ยนะคะพระอภัยมณีเนี่ยมีภรรยาเขาเรียกว่า มีพระชายาเยอะมากเลยนะคะหลายๆคน เพราะเป็นเรื่องราวที่เป็นนิทานคำกลอนสนุกสนุกเพราะฉะนั้นนี่คุณครูก็เล่าเป็นร้อยแก้วให้ฟังเด็กๆอยากรู้ไปติดตามหาอ่านนะคะจากหนังสือเรียนหรือจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะสามารถอ่านหนังสือนิทานที่เขาเขียนขึ้นมาเอาละค่ะวันนี้เหลือเวลาอีกนิดนึงเรามาทำกิจกรรมนะคะให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมเอาหยิบใบกิจกรรมขึ้นมานะคะนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลหยิบขึ้นมานักเรียนปลายทางนะคะให้นักเรียนปลายทางเขียน บอกประวัติย่อของพระสุนทรโวหารติดรูปและก็บอกผลงานสำคัญนะคะวันนี้ ให้เด็กๆติดตามเรื่องพระอภัยมณีแล้วนะคะเป็นเรื่องราวสนุกสนุกที่เด็กๆชอบแต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเล่าให้ฟังอีกนะคะเพราะว่าเรามีเวลาเหลืออีกนิดเดียวเดี๋ยวเด็กๆจะไม่ทันนะคะคราวหน้าจะมาเล่าไม่มีภาพก็ได้เนาะ เอาละผลงานวันนี้เด็กๆปลายทางจะได้เห็นตัวอย่างของนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลด้วยนะคะครูปลายทางจะได้ให้เด็กๆลองทำใน กระดาษนะคะมาดูผลงานของเราดีกว่า บุคคลสำคัญนะคะคุณครูหาภาพมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละมาติดให้เด็กๆได้เห็น หรือถ้าใครหาไม่ได้ก็วาดขึ้นมานะคะลูกบุคคลสำคัญในวันนี้คุณครูระบุไว้ท่านเดียวก็คือพระ สุนทรโวหารนะคะหรือสุนทรภู่ หาภาพมาติดแล้วเรามาเขียนสรุปประวัตินิดหนึ่ง คุณครูอ่านให้ฟังนะคุณครูสรุปให้เด็กๆได้เห็น ชื่อนะคะสุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารวงเล็บผู้นะคะประวัติย่อพระสุนทรโวหาร สุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารเกิดวันที่ 26 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2329 ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง สุนทรภู่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหารในสมัยรัชกาลที่ 4 และมรณกรรมในปี พุทธศักราช 2398 รวมอายุได้ 69 ปีนะคะ ผลงานสำคัญได้แก่ด้านวรรณกรรมเป็นกวีเอกของโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2529 อันนี้สรุปนะคะ ผลงานประเภทนิราศได้แก่นิราศเมืองแกลงนิราศพระบาทนิราศสุพรรณบุรี ข้อที่2ผลงานประเภทนิทานได้แก่เรื่องโคบุตรเรื่องพระอภัยมณีเรื่องพระชัยสุริยาพระลักษณวงศ์สิงหไกรภพนะคะคุณครูสรุปให้แค่นี้เพื่อให้เด็กๆได้ลงไปค้นคว้าเพิ่มเติมแล้วก็นะคะไปวาดภาพสุนทรภู่นะคะแล้วเราก็ค่อยมาฟังนิทานเรื่องอะไรพระอภัยมณีต่อในวันศุกร์หน้าก็แล้วกันนะคะคุณครูหามาเพิ่มเติมให้อีกนิดสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเราพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญต่างๆแล้วก็ครั้งต่อไปเราก็จะได้เรียนเรื่องราวเกี่ยวของพระมหากษัตริย์ต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ